โลสบายดีพี่น้องเออมื้อนี้เด้อกลับมาเที่ยวบ้านเมียอยู่ขอนแก่นบัดทีเนี่ย
เป็นจำนวนเงิน 300 บาทเนาะค่ะ ก็ขอมากุศลผลบุญเช่นนี้เนาะค่ะทำจุน
กะสิมาเฮ็ดหยัง
ลูกหลานพี่น้องบ้านเฮาเนาะค่ะที่นี้
นี่เบิ่งแหน่ โอ้ไข่มดแดงนี่
จิตใจใจศรัทธาในการร่วมทำบุญ
อาหารชั้นสูงในมื้อนี้เดี๋ยวจะก้อยไข่มดแดงแบบว่าสูตรอันนี้ขอนแก่นให้เบิ่ง
ก็ขอให้บุญกุศลนำสู่นำ อยู่นำทรงเนาะค่ะ ขอจะได้ในหน้าที่การงาน
นี่เด้อ วัตถุดิบก็จะมีนี่ล่ะไข่มดแดง
ขอให้มีแห้งสุขทุกคนเนาะค่ะ
แม่ป่งแม่เป้งนี่โอ้นี่ตัวสดๆก็ยังมีเนี่ย
ค่ะเช้านี้ก็มีครอบครัวของพอคุณยายทองแดง
ตัวแสบดากเลยล่ะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็จะมีแล้วเครื่องเคียงก็จะมี
แม่ล่าหวานแม่รวมคุณแม่คำมีกันพ้นเนาะค่ะ
ไอ้
พร้อมครอบครัว 20บาท
หอมบัวแล้วก็เนี่ยใบหอมแล้วก็พริก
ต่อมาเป็นครอบครัวของคุณแม่ลำไยเสือข้ามพร้อมครอบครัว20 บาท
เนาะ สามอย่างนี่ล่ะ แล้วก็
ต่อมาเป็นครอบครัวของพ่อเพ่งแม่เย็นจ้าบานพร้อมครอบครัว20 บาท
พริกผงพร้อมเด้อพริกผงพร้อม แล้วก็ ผงแซบผงแซบ ก็น้ำปลาแดกหน่อยนึง วิธีการให้กับบ่ยากหรอกครับก็ตอนแรกก็ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยจักซ้อนสองซ้อนนี่ล่ะ
ค่ะต่อมาเป็นครอบครัวของพ่อ
เบิ่งเด้อใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย
แม่ทองเพชร
ใส่หลายบ่ได้เดี๋ยวมันจะ กินอันนี้
พ่อเพชรแม่ทองเพชรจ้าบานพร้อมครอบครัว20บาท
มันสิหาย
พ่อสุรัตน์แม่เกสรสมุนางพร้อมครอบครัว 20 บาท
ปลาแดกแล้วก็ เครื่องเคียงเขาแล้วก็ลงเลยเอ้ยเดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน
พ่อไก่แม่ผ้าผืนหวานพร้อมครอบครัว20 บาท
พริกผงก่อน ไผมักแสบแสบดากก็ใส่หลายไผมักแบบท้องบ่ดีก็ใส่พอจะกินได้นี่ก็ให้มันแสบดากจักหน่อย
พ่อบุญแม่วันดีสมอเหนือพร้อมครอบครัว 20 บาท ต่อมาเป็นครอบครัวของแม่
เด้อ
สีผืนหวานพร้อมครอบครัวนะคะ20บาท
ผงนัวบัดทีนี้ ใส่น้อยแสบน้อยใส่หลายแสบหลาย
คุณนันทวันคุณสิริวัล พระโคตรพร้อมครอบครัว20บาท
แล้วคราวนี้ก็
ต่อมาเป็นครอบครัวของ
คนจักหน่อยก่อนให้เข้ากัน นี่ละ
ต่อมาเป็นครอบครัวของคุณ
แล้วคราวนี้ก็ใส่โลดใส่เครื่อง
คุณช้างหรือว่าคุณวาสนาชัยประชานี่แหละพร้อมครอบครัว20บาท แม่บางออนสุวรรณีพร้อมครอบครัว20บาทพอใช่แม่ใจจ้าบานพร้อมครอบครัว 20บาท
นี่ละ ใส่ปั๊บ แล้วล่ะบัดนี้ซ้ำนี่ล่ะ
ต่อมาเป็นครอบครัวของพ่อบุญจันทร์แม่ทิพย์สุทธิพร้อมครอบครัว40บาท พ่อแว่งแม่ทองใบสุจิตาพร้อมครอบครัว20 บาท
น้ำปลาบ่ต้องใส่ดอกเพราะว่าเค็มจากปลาแดกแล้ว
พ่อวิไลแม่ทองน้อยสุดสงครามพร้อมครอบครัว20 บาท
เค็มจากตัวมันพร้อมนะ อ้าวตรงนี้ตรงนี้เทใส่ตรงนี้อ๋อ
พ่อน้อยแม่ทองจันทร์เจคำพันธ์พร้อมครอบครัว20บาท คุณมณีผู้เรืองป่าผู้ทักหวานพร้อมครอบครัว20 บาท
โอเค เรียบร้อย นี่ละ
พ่อสรคำชัยพร้อมครอบครัว 20บาท
ซ้ำนี่ละ ได้กินแล้ว นี่เด้อก้อยมดแดง
ต่อมาเป็นครอบครัวของพ่อบุญสุขมณีเป็นนี้แก้มนะคะพร้อมครอบครัว
ในเบิ้งข้างในเบิ้งนี่ก่อนถ่ายไปก่อน อ่ะโอเค จะลองกินให้เบิ้งบัดนี้
100บาท
คันเจ้าของกินอะไรก็อันนี้อยู่
ครอบครัวของพ่อวิรยุทธ์แม่ทองบุญชำนาญพ้นพร้อมครอบครัว20บาท
เอายัง
ต่อมาเป็นครอบครัวของ แม่ทองมวลสีแป้นพร้อมครอบครัว20 บาท
นวด แซ่บครับ
สาธุขอมากุศลผลบุญส่วนนี้นะคะคำชีวิตหนุนคุณพ่อคุณแม่นะคะพี่น้องบ้านเฮา
เอาบอตากล้อง
ที่ได้สละวัตถุปัจจัยมาร่วมในการทำบุญ
พอดีเลย
ของทุกพโยเนาะค่ะ
Delicious.
ขอ